มีหัวอาหารไก่ CP 824บ่ตอนนี้เนาะพี่น้องก็คือได้ยื่นเอกสารไว้นำสาขา
ซื้อมาแจกคนโดยเฉพาะ
โอ้ซื้อมาอีกวันนี้
แม่ 83คูณ5 915,000
915,000เลี้ยงไก่อยู่ได้หักแต่บ่ได้พ่อซื้อหัวอาหาร
พอดีกิน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ก็สิเดินทางเข้าในเมืองเนาะก็คือมีหลายเวียกเนาะพี่น้อง มีทั้งเวียกส่วนตัวแหน่แล้วก็เวียกกิจกรรมแหน่ เวียกกิจกรรมก็คือว่ามื้อนี้เราสิไปรับเครื่อง มีเครื่องบริจาคมาเนาะเป็นเสื้อผ้า แล้วก็แบบอ้ายเพิ่นค่ะเป็นคนสะหวันนะเขตเนาะแล้วเพิ่นบอกว่าถ้าทิพย์เข้ามาในเมืองละอันมารับเสื้อผ้าแหน่เด้ออ้ายสิบริจาคเนาะ แล้วก็ซองก็คือสิเอาใบเสนอไปยื่นบริษัทขนส่งมีไซเนาะพี่น้องเพราะว่าค่าขนส่งบางเทื่อมันก็หลายแรงเนาะแล้วก็ทางร้านเพิ่นก็แนะนำให้เฮ็ดใบเสนอไปหาทิพย์หั้นเพิ่นหั้นแนะนำให้ทิพย์ติดต่อบริษัทใหญ่แล้วทิพย์ก็ติดต่อไปแล้วแล้วเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดใบเสนอไปเนาะแล้วเพิ่นสิประชุมกันแล้วสิช่วยว่าต้องช่วยจั่งใดแหน่เนาะ <laughs> ขอเพิ่นยกเว้นค่าขนส่งแต่บ่รู้ว่าสิได้บ่เพราะว่าเราเข้าไปหลายเทื่อแล้วขอว่าสิไปแล่นเรื่องนี้แต่ว่าก็ไปเทื่อใดก็บ่ทันตลอดเนาะมื้อนี้ก็เลยตั้งใจไปเรื่องนี้เลยเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นสองเรื่องส่วนไปส่วนตัวนี่ก็ไปส่งยางไก่เพราะเอายางเพิ่นมาแล้วบ่ทันได้ส่งเนาะพี่น้องแล้วก็อันพาแม่เขาไปซื้อเครื่องแหน่แล้วก็ไปซื้อหัวอาหารไก่แหน่เนาะแล้วก็เอาเตาสินดาดไปส่งเพิ่นพร้อมเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือรายการของมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้ไปจอบเบิ่งด่านละ <laughs> ไปซองเทื่อบ่เปิดเอ้ยสุกเอ้ยคือสิบ่เปิดดอกได้ยินเพิ่นว่าสิเปิดวันที่9นี่ก็บ่อยากเชื่อแล้วคันเปิดแล้วคนสิไปคนหักสิอัปเดตลงเองเนาะ
ได้
ไปแต่แล่นเอกสารแต่ว่ามาซื่อๆนี่ยังมาบ่ได้เทื่อเฮาก็บ่เบิ่งแหละไปเบิ่งซองเทื่อก็บ่เปิด <laughs> ฮอดยามเปิดหักเปิดดอกเนาะป่าเดินทางบัดนี้เนาะพี่น้องลุ้นกันเนาะพี่น้องว่า
กำนี้มาแม่นกำนี้ปักดาไว้
ยืน แพนด้าอยากไปยื่นอันใบเสนอไปแล้วสิได้ยกเว้นค่าขนส่งบ่เนาะถ้ายกเว้นได้ก็คือสิดีเนาะพี่น้องไป
มือกระปอยมันสิแลน อำทำแทนน้ออ้ายเอ๋ย
สิว่าได้ตอนหน้าลุงก็สอนสี่มือเด้
ตอนนาลุงไกซ้อนสี่มือเนาะน่าจะเหลียวสายบ่เนาะ
แม่นเลย มาทางมึงว่าเด้
บึงว่าเนาะโดยเดี๋ยวไปหอดหันเดี๋ยวสิ
แถวแถวบะ โอเคโอเคเดี๋ยวข้อยกำลังสิเข้าเฮือนเนาะ ข้อยสิไปถ่าอยู่โรงเรียนอาเซียนอันโรงเรียนอาเซียน
อ๋อ โดยบัดอ้ายอานาอ้ายไปหอดละอ้ายแซ่โลเคชั่นให้น้องแน่น้องจังสิไปถือค่ะนะ
โอเคโอเคได้ได้
โอเคขอบใจหลาย ตอนนี้เราสิไปส่งย่างส่งย่างแล้วก็ ไปส่งจุมเจ้ารอตลาดก่อนแล้วก็สิไปอันนั้น สิไปเอาเครื่องเสื้อผ้ามือสอง แล้วก็ไปยื่นเอกสาร
อำทำแทนอยอดสายอยากได้ไม่เอียงเคียงคู่ หากแม่นบุญคำจนนุนสู่ จงหาผู้น้องแด่คนดี
ฮอดเทือนแล้ว คาดว่าผู้เจ้าน่าจะบ่อยู่อีกแล้ว
ผลใสหรือไออยู่เมืองว่า มีพ่อแม่หรือลูกกำพร้า
อยู่ตลาดแล้วก็จึงสิไป ตอนนี้ฮอดทางเข้าเมืองโดย
โอ้
เดี๋ยวไปฮอดนั้นน้องสิโทรหาเด้อแป๊บนึง อีกประมาณจัก
โอเคโอเค
15นาทีบ่ โดย
โอเคโอเค
โดยอ้าย
หากแม่นบุญคำจนนุนสู่ จงหาผู้น้องแด่คนดี
ตอนนี้มาตลาดเนาะพี่น้องแวะส่งแม่
บ่ละ
กับโมลงตลาด
ที่ไหนลงแม่บ่ ไปนาตายไปไหน
อย่าลืมโมเด้อ
ไปนะตายตายสิพาไปเที่ยวจ้ะ
ตอนนี้ส่งแม่ลงตลาดแล้วแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ยังมี หับเครื่องกับซื้อหัวอาหารไก่ <laughs> 3 มื้อต่อสอบพี่น้องเดี๋ยวนี้หัวอาหารไก่ได้ยินข่าวอยู่ Facebook เนาะเห็นข่าวอยู่ Facebook ได้ยินว่าหัวอาหารสิขึ้นจาก185,000มาเป็น200,000เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามันขึ้นฮอด200,000แท้บ่เนี่ย <laughs> สิบ่ได้เพิ่มราคาไข่ขึ้นบ่เนาะบัดนี้เนาะเบิ่งเนาะว่ามีบ่มีหัวอาหารไก่ CP 824บ่
824บ่มีเลย
บ่มีเนาะขอบใจหัวอาหารไก่นอกจากจะแพงแล้วก็ยังบ่มีอีกไปหาหานได้อีกวันนี้หานนี้ถือว่าหานใหญ่เติบแล้วได้เท่าที่เฮาเลาะมาแต่ละบอนนี่เนาะบ่มีหัวอาหารไก่824ตอนซื้อไก่มานะเพิ่นแนะนำว่าให้กินหัวอาหาร CP 824ไข่จึงงามเนาะพี่น้องก็คือสีมันจะสีแดงๆสีเข้มสีส้มๆเข้มๆหั้นเนาะคันเอาเบอร์อื่นหันเท่าใด524หรือเท่าใดนี่แหละตอนนั้นน่ะมันสีมันบ่อยากงามเพิ่นว่ามีอ้ายตั้นเนาะอยู่สะหวันนะเขตและเพิ่นมีเครื่องมือสองเนาะแล้วเพิ่นสิบริจาคตอนนี้เนาะพี่น้องก็คือได้ยื่นเอกสารไว้นำสาขาอยู่บ่อนนี้แล้วเพราะว่าเฮาหาสำนักงานใหญ่บ่เห็นจักอยู่บ่อนใดเนาะก็เลยแบบว่าฝากอยู่สาขานี้แล้วเพิ่นให้เพิ่นส่งให้ผู้ที่เฮาโทรลมนำเนาะคนที่ทิพย์เคยโทรลมนำก็คือเป็นผู้จัดการซึ่งเพิ่นเป็นผู้จัดการอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตเนาะสำนักงานใหญ่แท้ๆน่าจะแม่นอยู่เวียงจันทน์นั่นแหละบัดทีนี้เฮาก็สิไปเอาเครื่องเนาะไปเอาเครื่องรับบริจาคไปเอาเสื้อผ้าแล้วก็ตัวเรื่องนี้ก็เดี๋ยวจึงโทรประสานงานกับผู้จัดการเอา
นั่นแหละ
ตอนนี้น้องมาจากทาง
เออขี่ซื้อมาเลย
สื่อบ่
ซื้อมาอีก
โอเคอันนี้เฮาอยู่เบื้องก็ง่ายขามกับป้อมตำรวจขี่ซื้อใกล้ป้อมไปเนาะ
เออ แม่นเจ้าขี่ซื้อมาอย่างเดียวเด้อซื้อมาทางงานห้านเออตั้งกล้องมาเลยก็ได้
โอเค โอเคเพราะว่าเฮา
เออ
ไปทางนี้เนาะ
เจ้าขึ้นมาทางตลาดมานี่
แม่นบ่นี่หรือว่าผิดทางผิดทางอันนี้มาทางตลาดถือบ่ทางป้อมตำรวจแม่นบ่
เออ ไอ้ บ่ซื้อบ่แม่นผิดแล้วนะกลับด้าน
กลับด้านเนาะ
ซ้ายมือพี่
ทางแสดงว่าลงทางใต้เนาะ
เออ แม่นจะซื้อไปแล้วไหนบอกจะซื้อไปซื้อตลาดเจ้านั่นแหละเออนำไหม้
โอ ไปทางนี้มะ
ทางไปบ้านผักภูดาวันบ้านผักภูดาวันเห็นบ่ซื้อมานั่น
พูนสับเพื่อนผักอุดาวันนี่บ่
แม่น
อ๋อ โดย
เจ้าขี่ซื้อมาเลยบัดนี้ซื้อมาเห็นบ่ห้านกับเขาวเลี้ยวขวาเด้อบัดนี้
หานกับเขา
มีทางปูยางเลี้ยวขวาเห็นบ่ เด้เลี้ยวขวามาเลยบัดนี้
โดย
ประมาณหม่อง200 เมตรเห็นรถอันอีซูซุไอจอดนี่สีขาวน่ะแม่นรถ
โอเค
เจ้าขี่มาแล้วก้นเขาเด้อให้นั่งข้างหน้าแหละ
โอเค โดย
สาวเมืองชนมาย่อมาไอ้ล่ะลูก
466แน่ โอ้ลายแท้เนาะ
เออ มือก่อนหมอเตียงเมา
โอ้
นิ้วมาแบกมันดูนี่เบิ่งมาดูกูบ่รอด
ได้บ่
มังตี นอสามคน
<laughs>
ตัวนี้มาเบิ่ง
โอ้ เออเอาเขาทางนั้น
มานี่ลูก
โอ้มือเลย
ตั้งเอาบ่
อ๋อเอาแบบนั้น
มีคนใส่ก้อนหินเลยนะ
แมนมืดบ่นี่
เออ
แมนมืดบ่
เอาไปยังน่ะ
เอาไปก็ได้ลูก
ตายเลย
จำจะเอาเมื่อได้
อ๋อโดย
น้ำไปก็ลูก
ว่า
เมื่อได้จะสามารถสวรรค์อีก
อ่า
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ก็เขามาดูอยู่
เออ
แปลงร่างเลย
ฮะนิ้วจะขึ้นมาดู
เมื่อย
เอาไปแจกซอยเนี่ย
โดย
ซื้อมาแจกคนโดยเฉพาะ
โอ้ซื้อมาอีกวันนี้
แม่
โอ้ เอาซำนี้ก็ได้ก่อนเพราะว่าเขายังมีเครื่องสิเอาเมื่ออีกค่ะนะ
เอามาออกตีนกันนะ
โดย
อ่า
โอเค
เมื่อไหร่จะเข้ามากกับไอ้อีกนะ
โอเคป้าไล่เลยเนาะโดยขอบใจหลายให้
ขอบใจกันนะ
โดย อายเพิ่นอาณาให้เครื่องเมื่อเนาะเผื่อไปสวยสังคมเนาะพี่น้องขอบใจหลายอายขอบใจหลายเออขอบใจ
โอเค
ขอบใจละ
ขอบใจ
โดยขอบใจกะขอขอบใจหลายเนาะสำหรับครอบครัวไอ้ตั้นเนาะที่ว่าเพิ่นซื้อเครื่องมาไว้เพื่อบริจาคและเพิ่นก็ให้ทิปเอาไปแจกช่วยเนาะขอขอบใจอ้ายหลายๆอีกเทื่อนึงเนาะหลังจากที่รับเครื่องมาแล้วเฮาก็เข้ามาตลาดเพื่อมาหับแม่แล้วก็กับหมู่ของแม่เนาะแต่ว่าตอนมาตลาดหันละแม่นบ่ได้ตากล้องบ่ได้ถ่ายให้มันอยากชุลมุนแหน่เนาะพี่น้องอากาศมันร้อนแล้วก็แบบฟ้าวเอาเครื่องเอาของแหน่ก็เลยว่า บ่ได้ถ่ายตอนนี้ หลังจากที่เอาเครื่องขึ้นแล้วแล้วก็ไปเลาะซื้อแนวกินอยู่ตลาดเนาะพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นก็มาแวะเติมน้ำมันเนาะซึ่งราคาน้ำมันก็ค่อนข้างแพงเนาะก็เกือบประมาณ50 บาทแหละพี่น้องลิตรหนึ่งสำหรับตอนนี้
500,000
เอา ตกใจ อันนี้เขาจะเอาเงินที่พี่น้องให้เป็นค่าน้ำมันมา
เขาน้ำมัน
ในบ่วงบ่ มาใส่ในบ่วงนี้เนาะพี่น้องก็คือเงินที่เฮา สรุปแต่ว่าบินอยู่ทางในเนาะ <laughs> เบิ่งบ่ได้เบิ่งเครื่องให้ตาย แบบว่า ตอนนี้ กระเป๋าอยู่รุมเนาะพี่น้องเอากระเป๋าบ่ได้ เบิ่งรายชื่อบ่ได้เนาะเดี๋ยวว่าปานนั้นจึงสิเอารายชื่อขึ้นมาเนาะก็คือทิปชื่อได้แต่ว่าเงินหันคือจังว่าเรือเท่าไรก็ตาย ล้านกับ70,000บ่บวงนั่นหั้นนะ ที่เขาเอาไปจ่ายค่าขนส่ง885,000แล้วก็เรือ170,000 1,075,000หรือ1,070,000นี่แหละเนาะก็เอามาจ่ายนี่500,000เนาะพี่น้อง เรือเท่านั้นแล้วก็สิขึ้นไว้อยู่นี่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยเหลือ เป็นค่าน้ำมันเนาะคือซึ่งเทื่อนี้เขาก็มาทั้งส่วนตัวแน่แล้วก็ อันมาทั้งเรื่องกิจกรรมแน่เนาะก็คือมาหับเครื่องแล้วก็มา แลนเรื่องเอกสารผ่อนผันค่าขนส่งเนาะเพราะว่าขนส่งทำไมเลยแต่ว่า มันก็บางเทื่อมันก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเนาะก็เลยฟ้าวแลนให้มันเรียบร้อยก็บ่ว่าเพิ่นสิผ่อนผันให้ดีบ่
บ่วงนี้ที่เว้าก็คือมีพี่พระเดชส้มเสียวซ่านให้มา500บาท พี่สนิทโพกคำพันธ์500บาทหลวงตาเล็ก2,500บาท วัดป่าพุทธรักษา1,000บาท พี่สมานบำรุงน้ำ1,000บาท วัดป่าพุทธรักษา500บาท รวมเป็น5,000บาทหักค่าธรรมเนียมหักค่าโอนออก100บาทก็คือเหลือ4,900บาท ซึ่งมาคูณกับเรท3เรท40หรือว่า400ก็คือจะได้1,960,000แล้วก็เราได้ไปจ่ายค่าขนส่งเครื่อง17กล่องก็คือ885,000ก็จะเหลืออยู่1ล้านกับ75,000และทิพย์ก็เอามาใส่น้ำมันในบ่วงนี้ก็คือ500,000กีบก็จะเหลืออยู่575,000หรือว่าจะเติมน้ำมันได้อีกหนึ่งครั้งใน ตอนถัดไปเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่ว่าส่งเป็นเงินค่าน้ำมันมาให้เนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน
ยังมากินอยู่เรื่อนกู
ได้
งามนี่
แต่ขีดป้ายหน่อยเดียวหนึ่งได้500,000น่ะ
จะมาทำเฮ็ด
บ่ซ้ำที่เขาเคยใส่300,000ซ้ำเดี๋ยวนี้
เนื้อแพงศูนย์บ่ได้เบิ่ง
บ่ได้เบิ่งว่าจักลิตรเท่าใดเนาะ บ่ว่า
หายแท้น่ะ
500,000น่ะบ่ซ้ำเขาใส่300,000ไปก่อนเดี๋ยวนี้ เครื่องคือแหวนล่างนี่เฮา
กินสมเด้อพี่น้อง
แหวนกลางนี่เฮาเบิ่งบ่ได้เลยแหวนหน้านี่เนาะ เบิ่งได้แต่แหวนข้าง
อีจ้าเคยไปกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อีจ้าก็เติมพลัง
สวัสดี มีหัวอาหารไก่ CP 824บ่
ที่ของเฮาบ่มีเด้อมีแต่ของยี่ห้อเก่าหนา
CP ซื้อใช่บัดนี้
ของเฮามันเบิดบ่ฮู้เลยร้านไกลมาเด้
ไก่มานี่บ่
โดย
บ่มี
ห่างได้
ทางหลัง หาซื้อยากอีหลีหัวอาหารกะ คันมันบ่มีนี่สิบ่ได้อัน คันมันบ่มีนี่สิเข้าในบ่หรือสิเมือเลย
นี่อยู่ใช่แต่ตั้งหน้าซื้อใช่
ในมีวะ
ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ว่าไปถามแล้วก็บ่มีเนาะหัวอาหารที่เฮาอยากได้
ซื้อแถวบ่อนกระบอกมาเนาะ
เอากลับก็ไปซื้อ โอ้อาหาร
เจอบ่มี
เอาเอออ่อน
เป็นหยังเขาบ่ค่อยขาย CP บ่
เรียกอาหารซีพีบ่
แม่น CP แล้วไข่มันจะงามขนาดนั้นแค่บ่ไข่มันอยากขาวๆคันเอายี่ห้ออื่นนะ
ถ่ายรถพี่โคน เออ ง่ายที่สุดในนี่ค่ะ
ยังบ่มีบ่
เออมีหมด อาหารนี่บ่อื่นบ่มีนี่นี่นี่มีผู้ได้ผู้
เอาเบิ่ง อ่ะเฮาสิมาพิสูจน์กันว่ามันมีแท้บ่
มี
หาดแหลมทอง
ซีพีผู้ใดผู้ซี
เจริญสุข
ที่เขาไปซื้ออยู่บ่
พีเข้าคางผู้
เออเจริญใจก็เจริญสุข
แหลมเด้
<laughs> บอกให้เขาเปลี่ยนซื้อหานด่วน มี CP 824บ่
มีอยู่จักสอบ
สอบเท่าใดอ้าย
สอบ183,000
183,000เอ้า อ้ายคิดว่ามันใส่ได้จักสอบ
มันเป็นยังไงสอบนะ
<laughs> มันเป็นเสื้อผ้า
มันแนวนุ่มมันทันแนวขับได้
หรือว่าเอาใส่หมองนี้เอาทางนี้ขึ้นก่อนบ่ คันเอาใส่ทางนั้นหาได้อยู่อันมันเป็นน่ะเสื้อผ้าน่ะ
เออเต้งคือเถอะหมดแหละ
หนึ่ง
ได้บ่
เนื้อแท้วาง
มัน
สามสอบสี่สอบบ่ลองใส่ไปเรื่อยเนาะ
โอเคหรือว่าเอาอันนี้ลงก่อนบ่นี่เอาลงอันนี้ลงก่อนบ่
เดี๋ยว เอาลงก่อนก็ดีเลย
มีไหมจ๊ะ
มีจ้า
อันนี้ง่ายที่สุด
183,000ได้อยู่บ่ มันบ่ต่ำบ่ล่ะ
พอพอ
<laughs> ใครเนี่ยยังห่วงทัน เออ
อ๋อได้อยู่เอาหาชอบมันบ่หลายดอก
เออ มีบอนว่างบ่
เดี๋ยวว่าเอาหลายก็ดอก
บ่ได้เอาลาย ใครว่าเอาตัวนี้
หาชอบวะ เสียหาชอบ
เอา แม่นเอานี่ขึ้นก่อนก็ได้ธนาจือแต่บ่นี้ หนึ่ง ป้ามันหับได้จากต้นเนาะรถนี้เนาะ รถวิโก้นี่มันหับได้จากต้นบ่อ้าย
รถแต่ละคันมาก็ประมาณอยู่50 60เลยเขาก็ใส่ได้สบายจะไปใส่
เมืองส้น
เมืองชนเมืองชนมอท็อป
สาม
มอท็อปใส่หกล้อแล้วคันวิโก้ถูกไปมันก็ คันไปไกลปานนั้นก็มง40
40 โลอ่ะ
42ประมาณนั้น
ต้นหนึ่ง
โอ้
ประมาณต้นกว่าๆเลย
ต้นปลายๆนี่แหละ
ฮะ
เออ
จอกบ่ บ่เป็นหยังนี่ใส่ เจ้าว่ามันสิหนักแต่บางนี้ ยับเข้าในผมบ่จัก ได้อยู่อ่ะ ติดรถบ่อ่อนบ่
แป้งมันจะเพิ่ม
ให้ผู้ชายแป้งมันจังคือสิให้ผู้หญิงแป้งเนาะ เป็นเท่าใดอ้าย
ใส่13คูณ5 915,000
915,000เลี้ยงไก่อยู่ได้หักแต่บ่ได้พอซื้อหัวอาหาร
900,000ขอบใจนะ
15ขอบใจ เป็นยังไอ้ซุก มือกล่องจำเป็นมือกล่องลงรถบ่ได้เครื่องเต็ม อันนี้ก็คือเครื่องเนาะพี่น้องที่เอามา เอาในมื้อนี้ ป้ารถหนักเติบเลยนี่ ทั้งหลุมเป็นเสื้อผ้าเนาะแล้วก็มีหัวอาหารแล้วก็มีเครื่องอีแม่ แล้วก็ ทางในนำ ว้ายจ้า <laughs> ทั้งผีเนาะพี่น้องเครื่อง
ใช่
ทั้งมีแน่ ตาย <laughs> ทงเทงคนมากนาอันนี้ สื่อพักมาหลวงเนาะพี่น้อง เยอะหมดเลย
มาอันหนึ่ง เออ
ตอนนี้มาหอดบาทแล้วเนาะพี่น้อง หอดตอนคนลง ตอนคนขึ้นก็พอแล้วได้นี่
อย่าง
ตอนค้นขึ้นก็ไม่ธรรมดา ใส่ทั้งในผมเนาะเพราะว่าทั้งนอกนี่มันมีเครื่องบริจาค เครื่องบริจาคก็เต็มแล้ว
เอาได้ค่ะ เอาได้ค่ะ
เออ
ยิงแควใช่กัน
อิหยังอันนี้
ผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้ง ไอ้เจ้าเลย
เบิดแล้วหัวอาหารน่ะ
หมดแล้วทางลมบ่มียังบ่
บ่
ทางใน
เบิดแล้ว เหลือแต่เครื่องนี่แหละเครื่องกับหัวอาหาร ตอนนี้มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากเอาเครื่องลงอยู่ตลาดแล้วก็ขี่รถมาเฮือนแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังเหลือเครื่องนี่คือตอนนี้บ่มีบ่อนไว้แล้วเนาะไว้อยู่หน้านี่บ่ได้ละ <laughs> เฮือนน้องสาวนี่ก็ถือว่าเต็มละมีแต่เฮาสิขนเครื่องจากเฮือนน้องสาวขึ้นมานี่แล้วก็เอาเมื่อไว้เฮือนแต่ว่าก่อนนั้นต้องเอา หัวอาหารลงก่อนเนาะพี่น้องหัวอาหารหาเป้าพอดีเป็น915,000เนาะหรือว่าประมาณ จักพันแล้วเดี๋ยวนี้800,000กับ2,000 2,000เนี่ย2,000ปลายกว่าบาทเนาะซื้อหัวอาหารแต่ว่าถ้าว่ามันกลุ่มทึนบ่ <laughs> มันยังบ่กลุ่มเนาะพี่น้อง ไข่ก็ตอนนี้เก็บได้มื้อละแตะเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าทิพย์จึงพาพี่น้องเข้าไปเก็บไข่อีก ได้มื้อละแตะส่วนนี้ เนาะพี่น้อง อ่ะ ประมาณนี้เนาะก็ถือว่ามื้อแต่ละมื้อเข้าไปก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องไปเช้าก็ค่ำคือเก่าไปแลงก็ค่ำคือเก่าเนาะ <laughs> ประมาณนี้แหละสำหรับภารกิจของเราซึ่งคือที่ว่าแหละถ้าใช้เวลากันนะกับอันใดก็ต้องถ่ายอันนั้นบ่ซั้นเราก็บ่ได้มีคลิปลงเพราะว่า คือไปจั่งซี้มันก็มืดๆเลยเด้พี่น้อง มืดละ ได้แต่คอนเทนต์เดียวมืดๆ <laughs> กะคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจหลายๆเด้อที่มีให้เรื่อยมาบ่ว่าจะเป็นกำลังใจเรื่องรถกำลังใจเรื่อง งานกิจกรรมกำลังใจเรื่องการให้เป็นค่าเดินทางอื่นๆเนาะที่พี่น้องก็อยู่เคียงข้าง Thip Channel ตลอดมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดจั่งใดก็ขอให้สำเร็จเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ที่ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะก็สิ เฮ็ดเวียกต่อ <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้สวัสดีบ๊ายบาย